ครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมมีวัตถุมงคลของ หลวงพ่อรวย อัคคสาโรหรือว่า หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดนะครับ เจจิดังจังหวัดระยองครับผม อันนี้เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ อายุ แปดสิบแปด ปี สร้างพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้าครับ นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สิบสองนะครับรายการที่สิบสอง เนี่ยทองแดงมันปูหน้ากากทองฝาบาทครับ จัดสร้างทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ แต่ว่าที่ผมนำมาอ่า ให้พี่ๆได้รับชมอันนี้ เป็นพิเศษนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นี้ก็จะแยกแบบว่าเป็นธรรมดา แล้วก็เป็นมีพิเศษนะครับพิเศษคือ ที่ที่แบบว่าเป็นหลัง หลังยันห้าอย่างนี้นะครับ นี่จะมี เก้าสิบเก้า องค์ครับ แล้วก็ นี่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อเก้ารอบอย่างนี้นะครับ เก้ารอบยังไงก็คือนี่ครับ ต่อเก้ารอบ รอบเหรียญนะครับ นี่ แบบนี้ จะมีทั้งหมด เก้าสิบเก้า องค์เหมือนกันครับนี่เดี๋ยวผมมา ให้พี่ๆรับชม ถ้าเป็นเหรียญธรรมดานะครับหลังหลังจะเป็นอย่างนี้ หลังจะเป็นแบบ หลังยันพุทธซ้อนนะครับ นี่ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้แต่หลังเป็นยันพุทธซ้อนแบบนี้นะครับ นี่คือแบบธรรมดา แต่ที่เอามาทั้งหมดนี่คือแบบพิเศษทั้งหมดนะครับ หลังยันห้า มีเก้าสิบเก้าองค์ ต่อเก้ารอบ มีเก้าสิบเก้าองค์เหมือนกันครับนี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยว จะพามาดูด้านหน้านะครับด้านหน้าองค์หลวงปู่ นี่ครับ จะเป็น รูปองค์ หลวงพ่อรวยนะครับนั่งขัดสมาธินะครับ นี่ บนโต๊ะอย่างนี้นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังที่ว่าพิเศษหลังยันห้า เก้าสิบเก้าองค์นะครับนี่ยันห้านะครับ ข้างหลังเขียนว่าที่ระลึก สร้างศาลาการประเรียน นี่ครับ วัดมาตาพุทธ ระยองนะครับ เลขโค้ดสองตัวนะครับ นี่ จะได้ว่าหายากเข้าไปใหญ่นะครับ นี่ หลังยันห้าผมมี มีสองเหรียญครับ นี่เหรียญนี้เลข แปดสี่ เหรียญนี้ สามเจ็ดครับ นี่ หายากครับ นี่ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจทักได้นะครับ ถ้าผมแบ่งปันได้ผมก็จะแบ่งปันนะครับ นี่เดี๋ยวมาลงกล้องดูเนาะ นี่ครับ หน้าหลวงปู่ คมชัดนะครับ นี่ จมูกหนึ่ง จมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ โอ้โห นึกว่าแบบทองคำนะครับ ริ้วจีวรเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับ เนี่ยตัวองค์หลวงปู่ก็จะมีเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวลงกล้องให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับ ดูองค์หลวงปู่ไว้นะครับ นี่เล็บมือ เล็บมือ นี่เห็นไหมครับ มีเล็บนะครับ มีเล็บติดนะครับ เล็บมือติดสวยงามครับ ปัจจุบันยังไม่มีเหรียญปลอมนะครับ นี่แต่อนาคต ไม่แน่นอนครับ อาจจะมีเหรียญปลอมออกมา นี่ครับ เล็บมือหลวงปู่นะครับ คมชัด นี่ เป็นเส้นเป็นเส้นตาม ตามนิ้วมือนะครับ นี่ นี่ผมซูมไปนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลงกล้องใหม่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตามมือจะ องค์หลวงปู่ หน้าคมๆอย่างนี้นะครับ นี่ เฮ้ย ซูมยาก นี่หน้าหลวงปู่ คมๆ นี่ครับ เออ ขยายอย่างนี้ก็ ก็เห็นชัดเนาะ นี่ครับ นิ้ว นิ้วแบบนี้นะครับ นี่ ด้านหลัง นี่ หลังยันห้าคมๆอย่างนี้ครับ ต่อโค้ดดูโค้ด นี่ครับ โค้ดรอเรีย อ่า ชัดเจนนะครับ ดูโค้ดตัวนี้ไว้นะครับ เป็นเสี้ยนขนแมวเต็มครับ ด้านหลังเหรียญ นี่คมๆ เลขแปดสี่ครับ นี่ดูหน้าหลวงปู่ใหม่นะครับ จำหน้าหลวงปู่ไว้ให้แม่นนะครับ นี่ด้านบนเป็นลายผมมีลายผมด้วย อันนี้ผมไม่ได้ออกจากซีนนะครับ กลัวไปว่าพระพระมีตำหนิ ก็เลย <coughs> เก็บไว้ในซีนนะครับ <coughs> นี่ <coughs> นะครับตามแขนเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ตามไหล่หลวงพ่อนะครับ มีเส้นด้วย ครับเจริญพรล่างครับ รายการนี้เป็นรายการนิยมนะครับ ในกลุ่มตามหากันแบบว่าโอ้โหไม่ไม่ค่อยมีพี่ๆท่านใดปล่อยนะครับ หายากครับ เนี่ยหลังยันห้าแบบนี้หายาก หายากเลย มาดูต่อเก้ารอบบ้างนะครับ นี่เหรียญต่อเก้ารอบ นี่ครับ ต่อเก้ารอบรอบเหรียญนะครับ นี่ ด้านหลังเป็นยันพุทธซ้อนครับ อันนี้เลข number หนึ่งศูนย์ห้าครับ โค้ดรอเรีย นี่จำโค้ดรอเรียไว้ โค้ดรอเรียชัดเจนนะครับ จอห่วงโบราณแบบนี้ นะครับจอห่วงโบราณ ขอบเหรียญ เหรียญหนานะครับ เป็นเหรียญที่หนา นี่ แบบนี้เลย อ่าอีกหนึ่งเหรียญนี่ครับ น่าเดี๋ยวส่องดูเลขเก้านะครับ หน้าหน้าหลวงปู่ นะครับ เป็นมีเส้นเส้นแบบขนคิ้วด้วยนะครับ นี่ครับ เลขเก้า อ่า เก้าที่ผมบอกนะครับ นี่ครับ เลขเก้า นี่ นะครับลักษณะเลขเก้าเป็นแบบนี้นะครับ หน้าหลวงปู่คมๆนี่ ผม มีสองเหรียญครับ ต่อเก้ารอบผมมีสองเหรียญ นี่เลย ส่วนรายการอื่นก็มีนะครับ อ่าเป็นรายการ รายการที่สิบสามนี่ ใช่ไหมเออนี้รายการที่สิบสามครับ เป็น ทองแดงมันปูนะครับ อันนี้ก็ต่อเก้ารอบเหมือนกันครับ นี่ สร้างเก้าสิบเก้าองค์เหมือนกัน หายากเหมือนกันนะครับ นิยมครับเนี้ยแบบว่าเปียๆอย่างนี้ นิยมครับรุ่นนี้ เป็นพระหลักนะครับพระหลักของ อ่าหลวงพ่อรวยนะครับ เลขโค้ด หกสองนี่เลขสองหลักนะครับ ต่อโค้ดรอเรียชัดเจนครับ นี่ ท่านใดที่อ่า จะขอแบ่งปันนะครับทักมาได้ครับผม ที่เพจ Facebook นะครับ เป็นเพจที่ผมสร้างขึ้นใหม่นะครับเพจชื่อว่า มหามงคล หนึ่งหกแปด Amulet นะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามได้นะครับจะมีวัตถุมงคลแบ่งปันนะครับถ้าแบ่งได้ผมก็จะแบ่งนะครับ อ่าแล้วนี่นี่นี่อีกหนึ่งโอ้โหอันนี้สวยครับ อันนี้เป็นรายการที่หกนะครับ นวะต่อเก้ารอบครับจัดสร้างแค่ สองร้อยห้าสิบเก้าองค์นะครับนี่ โอ้โหผิวแบบ ผิวพระอินทร์นะครับนี่ นะครับ เลขห้าศูนย์ครับเลขสองหลัก นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงกล้องให้ดู นี่ครับ หน้าหลวงปู่ มีเม็ดมีเม็ดตาอย่างนี้นะครับมีคิ้ว มีลายผม นี่ ต่อเก้ารอบที่สวยอย่างนี้ นี่ นะครับด้านหลัง นะครับ ตอกนอหนูนอหนูก็คือนวะนะครับ นี่ เหรียญคมๆเป็นเสี้ยนขนแมวนะครับเห็นไหม เสี้ยนขนแมวเต็มองค์นะครับ นี่ ผมได้เลขโค้ดห้าศูนย์ครับ ดูเสี้ยนขนแมวนะครับจำพวกเสี้ยนขนแมวให้ดีนะครับ อนาคตนะครับ พระพระหลักนะครับอนาคต ถ้าราคาแบบ แพงแพงมากๆผมรับรองนะครับต้องมีแบบว่าเหรียญปลอมออกมาแน่นอนครับ นี่ดูความคมชัด หายันพุทธซ้อนนะครับ ตั้งตรง นี่ศาลาการประเรียน หูเหรียญ หูเหรียญเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่ก็มีให้พี่ๆได้รับชมนะครับ สวยๆครับ อ้าว อ่ะ เออ โฟกัสละ นี่ สวยๆเลยนะครับ เนียนนวะ อันนี้ ทองแดงมันปูหน้ากากทองฝาบาท ทักมาได้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจที่จะเช่าบูชานะครับ มีไม่เยอะ มีมีแค่นี้แหละครับ ผมมีแค่นี้ มีแต่ว่ารายการที่หายากๆ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจ Facebook ไว้นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจจะได้แบบทักเข้าไปในเพจ Facebook ผมได้นะครับ นี่สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิววัตถุมงคลอะไรมา หาให้พี่ๆได้รับชมหรือว่ามาแบ่งปันนะครับ นี่ ฝากกดติดตามด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม